โรงขยะไฟฟ้าอ่อนนุชนะครับไฟฟ้าอ่อนนุชนะครับ เราอยากจะให้น้องๆได้อิ่มหนำสำราญนะครับเพราะว่ากับข้าวยังเหลืออยู่นะครับ มีขนมนมเนยไอศครีมนะครับ พี่ๆกองทุนแม่ วันนี้เต็มที่นะครับเต็มที่ ข้าว300ชามนะครับก๋วยเตี๋ยว300โอ้เยอะแยะ ไอศกรีมนะครับเราจัดปีนี้เราจัด แต่ไม่ให้น้องๆหนูๆรอรางวัลใหญ่มากมายอะไรมากมายเราจะจับ สลับไปเลยนะครับ <laughs> ใหญ่ไม่ต้องแย่งกันลูกไม่ต้องแย่งกัน ไม่เราจะจับฉลากดีกว่าไอ้ตุ๊กตาเนี่ย นะ เราจับตุ๊กตาอ้าวแล้วนกขึ้นมาจับหน่อยเร็ว เดี๋ยว ทีละห้าทีละห้าเลย น้อยขึ้นมาจับหน่อย โน่นสันติขึ้นมาจับหน่อย เอาเดี๋ยวมือใครมือ ไม่รู้ มือเล็กๆนะ จับ ตุ๊กตาก่อนและจะทุนการศึกษา รางวัลสุดท้ายคือจักรยานที่ลุงหมันไปได้มาจาก เราไปจับฉลากลุงหมันก็ไปจับฉลากมาเหมือนกันเพื่อจะให้ น้องๆในเคหนคร2แล้วก็ น้าแจงเขาก็ซื้อหม้อกระทะไฟฟ้าใช่ไหม เลขาของเราก็ซื้อหม้อกระทะไฟฟ้ามา เอากระตุก ตุ๊กตุนถ้า
48มีไหม48ถ้ายังอยู่นะ48มาน้อง อยู่ข้างล่างคนหนึ่งค่ะใครอยู่ข้างล่างคนหนึ่ง น้องผู้หญิง48มาดูซิใครอยู่ไหม ค่ะตุ๊กตา141 114 114 114อยู่ไหม114มีไหมคะ114ที่อยู่ตรงนี้เอามี มารับด้านหน้าเลยไม่ต้องขึ้นมา ด้านหน้าเลย
ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ